เจ็ตโตเจ็ตโตเจ็ตโตแมน ดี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 ก็ confirm เป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคนว่าขบวนการวิหคสายฟ้าเจ็ตแมนเนี่ยทางการ์ตูนคลับ Channel เนี่ยเขาจะเอามา rerun ใหม่นะ ซึ่งเป็นขบวนการที่ค่อนข้างดังมากๆในสมัยก่อนนะครับผมก็รู้สึกแบบตกใจเหมือนกันนะที่การ์ตูนคลับ Channel เนี่ยตัดสินใจนะฮะเอาขบวนการเจ็ตแมนเนี่ยมาฉายใหม่นะก็ฉายตั้งแต่ปี 1991 นะ ปีนี้ปี 2022 เนี่ย 23 แล้ว ก็จะประมาณ 31 ถึง 32 ปีนะทุกคน ก็มันเป็นกระบวนการที่ค่อนข้างที่จะแบบว่ามีรักสามเศร้าพอสมควรนะกับตัว พระเอกนะที่เป็นตัวสีแดงนะครับที่รักสามเศร้ากับตัวสีขาวของเรื่องนะแล้วก็แบล็คคอนดอร์นะที่เป็นตัวสีดำนะครับผมที่ มีเรื่องความรักเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องนะผมก็ในสมัยก่อนเนี่ยก็แม่บ้านเนี่ยก็จะติดเรื่องนี้พอสมควรนะก็ แต่จะพูดว่า เขาเอามาเนี่ย ซีรีส์เรื่องนี้31 ถึง 32 ปีแล้วไม่เก่าไปนะวิ <laughs>